สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ลาบไส้ตันเนาะ ลาบไส้ตันมีลูกชิ้นปลาแล้วก็มี หมูด้วยนะคะ มีหมูสามชั้นด้วย ก็ทำเหมือนลาบปกติทั่วไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วที่คั่วเองนะคะ หอมหอมทุกคนเนี่ย ใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ก็พริกคั่วเอง ใส่ไปเลย ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันเผ็ด น้ำปรุงรสอเนกประสงค์ นิดหน่อยพอ นี่ แล้วก็น้ำปลาลงไป จากนั้นก็บีบมะนาวสดๆลงไป เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ บีบลงไปเลย ใส่เปลือกไปด้วยได้หอมๆ โอเค คนให้เข้ากัน หอมมะนาว หอมเครื่องเทศทุกคน หอม เอ่อ ข้าวคั่ว หอมพริกป่น เราชิมดูก่อน อือหือ อร่อยละ ใส่นี่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็มีใบมะกรูดซอย แล้วก็มี สะระแหน่เนาะ แล้วก็หอมที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ใบมะกรูดซอยด้วยเนาะ แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลย กินผักเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะ นี่ คนให้มันเข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ลาบไส้ตันใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ใส่หมูสามชั้น เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ขอบคุณมากๆค่ะ ขอลาไปกับ ลาบจานนี้เลยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย